ไฟล์ให้เต็มถ่ายคุณภาพเต็มขนาดไหนเขาต้อง down ไอ้สองตัวนั้นลงมาให้เท่ากับ เจ็ด ดี นี่แหละครับคือคือคือตรงกับข้อมูลเอ่อหัวข้อที่ว่าควรจะใช้ให้เหมาะสมกับกับเครื่องมือครับ
เพราะอะไรอะครับ
เพราะว่าเขาไม่สามารถดึงคุณภาพภาพจากกล้อง เจ็ด ดี กับ ห้า ดี ให้ไปเท่ากับ Epic หรือว่า Alexa ได้
อ๋อ
เขาเลยต้องสิ่งที่เขาทำได้ในในขั้นตอนของโพสนะครับ เขาทำได้แค่ ดึงคุณภาพกล้องที่สูงที่สุดลงมาต่ำสุดได้แต่ไม่สามารถดึงคุณภาพของกล้องอะไรนะครับ
อันนี้อันนี้ผู้ผู้ผู้กำกับทราบไหม ผู้กำกับทราบไหมว่าโพสต์ดึงลงมา
ผู้กำกับต้องทราบครับครู
ต้องทราบต้องอนุมัติกันก่อน
ต้องทราบเพราะว่าผู้กำกับจะนั่งดูอยู่ด้วย และณทุกวันนี้
ค่ะ แล้วแล้ว budget เจ้าของเงินทราบไหม
ใครอะ
ทราบครับลูกค้าใช่ไหมครับไคลเอน
โกรธไหม
เขาเขาก็เขาต้องยอมรับได้ครับครู
อืม
เพราะว่ามันมันทำอะไรไม่ได้
แล้วจะเอา ห้า ดี กับ เจ็ด ดี ไปถ่ายทำไมแต่แรกถ่ายสามตัวนั้นก็พอสองตัวนั้นอะ
<laughs>
เออเพราะอะไรเพราะ
ด้วยผมอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยด้วย
มุมกล้อง
มุมกล้องที่กล้องกล้องตัวใหญ่เข้าไป
เข้าไปไม่ถึง
เข้าไปไม่ได้
ได้ไม่ถึง อย่างเช่นหนังรถก็อาจจะมีมุมกล้องที่แปลกใหม่เพราะกล้องตัวเล็กทำได้ครับครูเอาไป
อืม
rigging ติดกับใต้ล้อใต้รถอะไรเงี้ยวิ่ง
อืม
ก็ทำได้ แต่ว่ามันมันก็คือต้องยอมรับให้ได้ว่าข้อเสียมันมีตรงนี้ก็คือเราเราต้องไป down คุณภาพลงมาให้เท่ากับตัวที่เล็กที่สุด
อืม อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ก็เป็นข้อคิด
แต่ว่ามันมันก็ขึ้นอยู่กับการยอมรับของผู้กำกับเหมือนกันเนาะ
ที่ดี ใช่ครับก็คือแต่ผมผมค่อนข้างมั่นใจว่าในหน้ากองณตอนที่ถ่ายทำเนี่ย
อืม อ่ะ อืม
ลูกค้าและผู้กำกับไม่รู้
อ๋อ
มารู้ก็ตอนตอนที่ถูก editing ไปแล้วครับ
อ๋อผมเองก็คือถ่ายแบบนั้นมีทั้งกล้องกล้อง iPhone
ครับผม
GoPro Alexa แล้วก็ ไฟว์ ดี
อีกอย่างคือ GoPro นี้
แล้วก็ เจ็ด ดี เพราะว่าทุกคนขนกล้องมันไปหมดเลย
<laughs> ครับ
เออ แล้วก็เอามาถ่ายหมดเลย
ครับแต่ขึ้นอยู่ว่ามีช่วงไหนที่ที่คือถ้าใช้ใช้แบบใช้แค่อย่างที่อย่างที่บอกครับ
อืม ใช่
ถ้าเรา output แบบวิเดียวหรืออะไรเงี้ยโอเคครับผม
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลดลงมาหรือเขาลดผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> หรือเขาไม่บอกพี่หรือเปล่า
เออเพราะผมดูเสร็จผมก็รู้ว่าอันนี้กล้อง GoPro อันนี้กล้องเออที่กูถ่ายจาก iPhone
ครับ
ดูไปดูมามันก็
ไม่ต่างใช่ไหมพี่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่า
ไม่ได้ เพราะว่าพอจบงานแล้วผมชอบดูจอเล็กๆจาก YouTube
น่าจะอยู่ตอนที่
อืม
เพราะหลังจากนี้มันมีไอ้นี่มาเพิ่มไงพี่ไอ้หน่วย